มครับว่าราศีใดในปี 2568 นี้ มีเกณฑ์พลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดในรอบ 12 ปี และนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่คือการกลับตัวของดวงชะตาอย่างแท้จริง ราศีที่มีเกณฑ์พลิกจากร้ายกลายเป็นดีที่สุดในรอบ 12 ปี คือราศีเมถุนครับ เพราะในปี 2568 นี้ ดาวพฤหัส ดาวแห่งโชคลาภ การขยายตัว และการเริ่มต้นใหม่ จะเคลื่อนเข้าสู่ราศีเมถุนอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 พฤษภาคม และจะพำนักอยู่ยาวนานจนถึงกลางปี 2569 ดาวพฤหัสบดีจะกลับมาเยือนราศีเมถุนอีกครั้งในรอบ 12 ปี ซึ่งถือเป็นรอบวัฏจักรใหญ่ที่จะส่งผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงานที่เคยไม่แน่นอน เริ่มมีทิศทาง ความสัมพันธ์ที่เคยซับซ้อน จะเริ่มชัดเจน การเงินมีโอกาสขยับจากเสริมเป็นหลัก และที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่นในตัวเองจะกลับมาเต็มที่ เรียกได้ว่านี่คือการได้รับพลังใหม่จากจักรวาล ให้กล้าเดินทางออกจากอดีตที่เคยท้อแท้ และเริ่มต้นกฎใหม่อย่างมั่นใจ ดังนั้นหากชาวเมถุนมีสิ่งใดที่อยากลงมือทำอยากเปลี่ยน หรืออยากเริ่มครึ่งปีหลังของปี 2568 นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบ 12 ปีของคุณเลยครับ